สวัสดีค่ะ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ขอพาทุกท่านมารู้จักกับ Application CU Elibrary ซึ่งเป็น eBook ภาษาไทย สามารถยืมคืนและอ่านหนังสือได้ ผ่าน Application ทั้ง iOS และ Android โน้ตบุ๊กและคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ โดยใช้ผ่านหน้าเว็บไซต์ ไปดูกันเลยนะคะ
อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าหน้าเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ กดคำว่าทรัพยากรอิเล็กทรอนิกส์ เลือกหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ คลิก CU Elibrary มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เลยค่ะ CU Elibrary ของเรานะคะ มีหนังสือให้บริการมากมายกว่า 100 ชื่อเรื่อง ผู้ใช้บริการสามารถยืมได้ครั้งละ 5 เล่มต่อ 3 วันค่ะ ขั้นตอนในการเข้าสู่ระบบนะคะ ให้กรอกอีเมล และก็รหัสผ่านค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ CU Elibrary แล้วนะคะ เราก็จะพบกับหนังสือมากมายให้เลือกอ่านค่ะ ขั้นตอนในการยืมนะคะ ให้เราคลิกเลือกหนังสือที่เราสนใจค่ะ กดยืมสื่อเลยค่ะ เราสามารถอ่านหนังสือที่เรายืม โดยการกดเข้าชั้นหนังสือค่ะ คลิกตัวหนังสือ หนังสือก็จะทำการดาวน์โหลดค่ะ เราสามารถกดอ่านได้ทีละหน้าค่ะ อ้อ สำหรับท่านที่ยังไม่ลงทะเบียน สามารถกดลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ โดยอีเมลที่ใช้ลงทะเบียนจะเป็นอีเมลของมหาวิทยาลัยค่ะ ที่ลงท้ายด้วย srru.ac.th ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแนะนำการอ่าน e-book ผ่าน Application CU Elibrary นะคะ ขั้นตอนแรกไปที่ Play Store พิมพ์ CU Elibrary แล้วดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นให้เข้าสู่ระบบ โดยการกรอกอีเมลและรหัสผ่านค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ CU Elibrary แล้วนะคะ เราก็จะพบกับหนังสือมากมายให้เลือกอ่านค่ะ ขั้นตอนในการยืมนะคะ ให้เราคลิกเลือกหนังสือที่เราต้องการหรือสนใจค่ะ กดยืมสื่อ เมื่อเราจะทำการอ่านหนังสือที่เรายืม ให้เรากดเข้าชั้นหนังสือค่ะ เราก็จะรอการดาวน์โหลดนะคะ เราสามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ สามารถกดลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ โดยใช้อีเมลที่ใช้ลงทะเบียน จะเป็นอีเมลของมหาวิทยาลัยที่ลงท้ายด้วย srru.ac.th ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สมัครเข้าใช้บริการไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัย สามารถแอดไลน์สอบถามได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ